สวัสดีครับกับอู ทำสีตีอินเตอร์นะครับกับผมนะครับสุพจน์ เกษตรทรัพย์สินหรือตีอินเตอร์นะครับกับช่อง YouTube สุพจน์ เกษตรทรัพย์สินนะครับ นะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับงานก่อนซ่อมนะครับ งานก่อนซ่อมนะครับ Civic สี่ดอนะครับ Civic สี่ดอนะครับก่อนก่อนทำสีนะครับ มาดูนะครับว่าสภาพยับเยินแค่ไหนนะครับเจ้าของรถมามามาฟังคลิปผมก็อย่าตกใจแล้วกันนะครับก็มาไม่สวยแต่ผมเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวสวยแน่นอน นะครับมาแบบก็ต้องบอกว่า ยับเยินนะครับยับเยินนะครับดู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 นะครับ นะครับยับเยินนะครับแลกเกอร์เสียหมดเลยนะครับ แลกเกอร์หลังคาเสียหมดเลย นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับเอามาดูนะครับรายละเอียดนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวมีการจัดทรงกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันมีการเหลื่อมล้ำกันเล็กน้อยนะครับ เหลื่อมล้ำกันอยู่นะครับรูปทรง เดี๋ยวจะมีการจัดทรงกันเล็กน้อยนะครับแล้วคันนี้ทำแบบโอ้โหราคาขนมขนมมากเลย นะครับราคาขนมมากนะครับ นะครับสองหมื่นนิดๆเองนะครับกับรถสภาพอย่างนี้นะครับ นะครับ ผมทำนะครับก็โปรโมชั่นบ้างไม่โปรโมชั่นบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่า ราคาครบได้อะบอกเลยราคาครบได้นะครับกับสภาพนะครับดูนะครับ รถแต่ละคันนะสภาพไอราคา ราคาซ่อมไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับแล้วก็รถเก่านะครับผมจะบอกแบบนี้ นะครับกรณีรถเก่านะครับเราต้องเข้าใจเลยนะครับว่าบางคนเอ่อบอกว่าเฮ้ยผมซื้อรถมาสองหมื่นสามหมื่น นะครับผมซื้อรถมาสองหมื่นสามหมื่นทำไมพี่ตีราคาสองสามหมื่นเลย โอ้ยผมทำไม่ได้หรอกทำไม่คุ้มหรอกคือผมจะบอกนะครับการทำรถเก่านะครับมันเป็นเรื่องของคุณค่าทางจิตใจถ้าเราจะทำเพื่อปั้นไว้ใช้นะครับเราก็ต้องยอมจ่ายครับเพราะว่าอะไรผมตีราคาผมตีราคาซ่อมสี นะครับผมตีราคาซ่อมสีผมตีราคาทำสีผมไม่ได้ตีราคารถ ผมไม่รู้ว่ารถพี่จะซื้อมาเท่าไหร่รถพี่อาจจะซื้อมาแค่หมื่นห้า นะครับอ่ารถอาจจะเป็นรถตกทอดมาจาก ลุงป้าน้าอาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ตามแต่นะครับแต่เวลาผมตีผมตีราคาทำจริง นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ไปดูตรงนั้นนะครับผมไม่ได้ดูตรงนั้นว่าอ่า อ่ารถพี่ราคาเท่าไหร่ผมตีราคาผมตีราคาซ่อมจริงบางครั้งบางทีผมตีราคารถเบนซ์หรืออะไรพวกนี้ผมก็ไม่ได้ตี บางทีผมไม่ได้ตีแบบแบบดูยี่ห้อรถด้วยซ้ำผมก็ตีว่าเนื้องานที่ผมทำจริง นะครับถ้าบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นรถเบนซ์ราคามันก็ต้องสูงหน่อยดิอะไรเงี้ยจะไปเทียบกับรถธรรมดาได้ไงก็ผมก็ถือว่าผมใช้วัตถุดิบเหมือนกันบางทีผมก็ตีเท่ากันนะ ผมดูแค่เนื้องานเฉยๆนะครับว่าเนื้องานมันเหมือนกันผมก็ตีตีเท่ากัน นะครับถ้าถ้าเกิดวัตถุดิบมันมันไม่ได้บานปลายไม่ได้วิเศษวิโสกว่าต้นทุนไม่ได้แพงกว่าผมก็ตีตามปกตินะครับเพราะฉะนั้น นะครับถ้ารถเก่านะครับถ้าถ้าถ้าเราจะทำรถเก่านะครับอย่างคันนี้นะครับ เจ้าของรถนะครับก็บอกผมเองเลยนะครับว่าซื้อมาประมาณ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น มาทำอีก สองหมื่น กว่า นะครับ แต่ได้รถหล่อๆไปเลยนะครับ รถหล่อๆไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นการตีราคาสำหรับรถเก่านะครับผมไม่ได้ดูนะครับว่าบอกบอกได้เลยว่าเพราะมันมีราคาเรทเริ่มต้นอยู่แล้วผมไม่ได้ดูว่ารถเขาราคาเท่าไหร่นะครับผมก็จะดูว่าผมทำมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่คือปัจจัยในการตีราคาของผมก็อยากให้ลูกค้าทุกคนเข้าใจ นะครับก็มารีวิวนะครับคราวนี้มารีวิวว่า ฮอนด้า Civic สี่ประตูนะครับอ่าเขาเรียกว่าอะไร อี จี เหรอเห็นเขาบอกกันนะครับอันนี้ผมก็ไม่แม่นนะ อี เจ อี เค อี ซี อะไรก็ไม่รู้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ Honda Civic ตัวนี้นะครับดูนะครับ นะครับแล้วก็ในเรื่องของ อ่าไฟนะครับเห็นไหมไฟมันจะไม่สนิทเห็นไหมครับ ไฟจะไม่สนิทนะครับลอยๆนะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้นะครับจัดทรงนะครับร่องประตูอ่าร่องฝากระโปรง ร่องฝากระโปรงกับแก้มนะครับแล้วก็ตำแหน่งไฟเห็นไหมลอยๆอยู่ไหมครับ นะครับที่มันไม่สนิทแล้วก็ช่วงของกันชนก็ใช่กันชนจะมีรอยหุบ มันจะหุบไปนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะจัดทรงนะครับก่อนทำสีนะครับ พวกนี้นะครับผมจะแก้ไขให้หมดนะครับ เนื้องานนะครับมันอยู่เนื้องานของผมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นงานที่ทำเราตกลงกันแค่เฉพาะภายนอกนะครับอันนี้ผมรื้อไว้แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ โอ้ราคาขนาดนี้โคตรน่าทำเลยผมบอกเลย นะครับ รถคันนี้มีผุด้วยนะครับมีผุด้วยนะครับวันนี้ผมขูดไปเจอผุแล้วด้วยนะครับ นะครับถ้ามันไม่เหลือบาทกว่าแรงก็กะหยวนให้ลูกค้าไปเลยนะครับรถแรกแจกแถมเอามันกันไปเลย นะครับทำเอามันไปเลย นะครับนี่สีสีประตูก็แตกนะครับไม่แน่ไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าตำแหน่งนี้ก็ต้องลอกนะครับ แล้วที่ผมเห็นน่ะ <coughs> นะครับแก้มเนี่ยลอกทั้งอันเลยจริงๆทีแรกมันหลุดแค่นิดเดียวเองนะพอผมไปสะกิดปุ๊บมันหลุดทั้งอันเลย นะครับ มันหลุดทั้งอันเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามันหลุดเราต้องเอาออก เชื้อร้ายตัวนี้ต้องเอาออกหมดเลยนะครับแล้วก็เตรียมพื้นขึ้นมาใหม่นะครับพ่นก่อสนิม อ่าพ่นก่อเหล็กแล้วก็เตรียมเตรียมเตรียมงานโป๊นะครับ อ่า นะครับนี่คือประตูหลังนี่ก็ใช่นะครับต้องลอกแน่นอน นะครับ เผลอๆสะกิดไปจะหลุดไปแค่ไหนยังไม่รู้เลยนะครับหลังคานะครับแลกเกอร์เสียนะครับสันนิษฐานว่าจะมีการทำสีมาแล้วนะครับดูจากขุยขุยแลกเกอร์ที่เสียนะครับ อ่าดูดูจากขุยขุยแลกเกอร์ที่เสียน่าจะมีการทำสีมาแล้วนะครับเป็นแลกเกอร์ที่ผ่านการพ่นมาแล้วนะครับ เอาผมสังเกตดูถ้าเกิดว่าเป็นแลกเกอร์เดิมๆมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับมันก็จะมีหลายหลายลักษณะนะครับผมเองผมก็เคยแชร์เทคนิคแชร์วิธีการดูไปใน YouTube นะครับมีมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็ใช้คำว่าทั้งทั้งร่อนทั้ง ทั้งผุนะครับตรงนี้ผุนะครับ ตรงนี้เป็นโบเลยโบเลย หนูตัวเล็กลูกหนูเข้าได้นะครับ ลูกหนูเข้าได้แม่แม่หนูเข้าไม่ได้ นะครับตรงนี้ก็ผุนะครับนี่ก็ใช่ นะครับตรงนี้นะครับยังยังร่อนอยู่นะครับเดี๋ยวผมต้องเอาออกหมดเลยนะครับตรงนี้ก็ผุนะครับเยินเลย นะครับนิ้วแหย่ได้ นิ้วใหญ่ได้เลยนะครับทีนี้ตรงนี้นะครับ อ่าต้องบอกแบบนี้นะครับ ว่าตรงนี้นะครับอ่าของเดิมนะครับของเดิมนะครับ ของเดิมมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแนว แนวกันชนกับแนวอ่า body บังโคลนหลังเนี่ย ห่างกันนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่รับกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนะ นะครับเดี๋ยวผมจะต้องมีการตีบังโคลนหลังขึ้นมานะครับเพื่อให้มันมารับกับตรงนี้เพื่อให้เราโป๊น้อยนะครับของเดิมเขาโป๊โบกใส่เข้ามานี่เลยนะครับมันทำให้สีโป๊หนา นะครับผมจะทำให้มันเท่ากันนะครับแต่ต้องส่งเหล็กขึ้นมาออกออกมาก่อนนะครับเพื่อจะไม่ให้สีโป๊หนานะครับแล้วก็เก็บโป๊ตามกระบวนการปกติ นะครับประมาณนี้นะครับอ่าเรามาเรามาดูต่อนะครับ ตรงไหนไม่สวยนะครับเดี๋ยวจัดให้หมดเลยนะครับเห็นแล้วหมั่นเขี้ยวนะครับก็คือฝาหลังนะครับฝาหลังดูนะครับแลกเกอร์ด้านนะครับแลกเกอร์เสียนะครับไม่ได้มาใบ้หวยนะใครใครจะเห็นเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่า เนี่ยถ่ายให้เห็นทะเบียนเลยเอ้า วิ่งไปที่ไหนก็จะได้รู้ว่าอู่ผมทำ อ่ะ นี่นะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าผุหรือเปล่านะเหมือนจะเหมือนจะเขาจะปะมานะ เหมือนเขาจะปะมานะครับเดี๋ยวลองปั่นสนิมดูนะครับผมผมรื้อแล้วแต่ยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็หลายๆจุดนะครับก็มีแลกเกอร์ด้านนะครับตรงนี้แลกเกอร์ก็เริ่มจะเสียเหมือนกันนะครับอาจจะตากแดดเยอะนะครับ ตรงนี้หมดเลย บังโคลนหลังหมดเลยครับบังโคลนหลังหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเก็บขอบยางนะครับทำการเก็บขอบยางนะครับแล้วก็ทำสีนะครับเพราะไม่อย่างนั้นมันจะทำยากทำแล้วมันจะไม่ค่อยเนียนนะครับตรงขอบยางนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีการยัดยัดขอบยาง นะครับแล้วพวกนี้รื้อออกหมดเลยนะครับเอาสวยๆเลยรื้อออกหมดนะครับ แจ้งลูกค้าแล้วนะครับว่าตรงไหนชำรุดนะครับเราจะแจ้งเป็นอะไหล่ นะครับแยกบิลเป็นอะไหล่เพิ่มเติมนะครับตรงนี้ต้องถอดหมดนะครับไม่งั้นทำงานยากมาก นะครับเนี่ยขอบยางนะครับเหมือนกันหลังคาก็เหมือนกันเอาออกนะครับเห็นไหมครับ หลังคาแลกเกอร์ได้หมดเลยนะครับอ่ะนี่คือรีวิวก่อนซ่อมนะครับรีวิวก่อนซ่อมนะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับประตูประตูนะครับเริ่มด้านแล้วนะครับแลกเกอร์ตายแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดมากน้อยแค่ไหนแลกเกอร์ตายแล้วนะครับเริ่มเริ่มเป็นแตกลายงาเป็นพระสมเด็จแล้วนะครับ แตกลายงาเป็นพระสมเด็จแล้วนะครับ รถถ้าแตกลายงานะครับเอามาทำเอากับอู่ผมนะครับแต่ถ้าพระแตกลายงานะครับเข้าร้านพระนะครับเข้าร้านที่เขาเช่าเช่าพระนะครับน่าจะมีราคา เห็นไหมครับนี่หมดเลย แดงเถือกเลยนะครับหลุดร่อนไปแล้วนะครับเพราะเมื่อเช้าผมมาสะกิดหลุดเป็นแผ่นเลย นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเอาออกนะครับเพื่อจะการเก็บงานสวยๆนะครับตามตามขอบจะได้สวยๆสีเก่าที่ติดมานะครับไม่เหลือบากกว่าแรงเราจะเช็ดให้หมดนะครับก่อนส่งงานลูกค้า นะครับคิ้วเอาออกนะครับคิ้วเอาออกนะครับไม่งั้นยากต่อการทำงานนะครับเก็บงานแล้วมันไม่เนียน นะครับแต่ผมรื้อออกยังไม่เสร็จนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ก็รับลูกค้าด้วย นะครับเห็นไหมกันชนหน้าเห็นไหมครับฝั่งหนึ่งหุบนะครับแต่ฝั่งนี้ลอยนะครับ ฝั่งหนึ่งหุบแต่ฝั่งนี้สูงเห็นไหมครับกันชนสูงกันชนสูงกว่าบังโคลนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดทรง จัดทรงให้สวยๆเลยนะครับ ไอตัวฝาโปร่งก็ไม่เท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าไม่เท่าไหร่ตัวฝาโปร่งไม่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็กันชนล่ะกันชนก็มีแตกร้าวนะครับเป็นปกตินะครับเข้ามุม ตามมุมมุมตามเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็แตกร้าวนะครับนี่แตกร้าวนะครับเดี๋ยวเปิดปากแผลนะครับแล้วเก็บโป๊นะครับนี่ก็ใช่นะครับแตกยับเยินนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับติดตามชมนะครับกับ Honda คันนี้นะครับ Civic อี จี เหรอ สี่ประตูนะครับอ่า Civic สี่ประตู นะครับสี่ดอสี่ดอเขาเรียกว่าสี่ดอ นะครับโอเคโอเคนะครับเจอกันใหม่นะครับกับช่อง YouTube สุพจน์ เกษตรทรัพย์สินนะครับกับอู่ทำสีตีอินเตอร์นะครับกับบริหารงานโดยผมเองนะครับสุพจน์ เกษตรทรัพย์สินหรือตีอินเตอร์นั่นเองนะครับสวัสดีครับ